ผมอยากถามว่าพอดีแคมป์ผมอ่ะมีคนชอบตีแบดครับ อยากทราบว่าตีแบดเนี่ยช่วยทำให้เล่นเกมได้นานขึ้นไหมครับ
อ่า
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจจะเป็นไปได้
อ่า
อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเพราะว่า อันดับแรกเลยขึ้นอยู่กับเราเล่นเกมประเภทไหน
ครับ
ใช้อุปกรณ์อะไร
ครับ
นะครับ แล้วก็จริงๆขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราเล่นด้วยสมมุติว่าเราเล่นเป็นเกม
ครับ
shooting
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเราเล่น position ที่ใช้ไหล่เยอะ
อ่า
อ่าบางคนเนี่ยเขาจะ player ก็จะมีตั้งแต่ wrist type ใช้ข้อมือ
อ่า
aiming นะครับ
อ่า
forearm type
ครับ
นะครับแล้วก็ shoulder type
อ่า
อ่าพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเหล่านี้แล้วเราเล่นเล่นเกมพวกนี้ก็จะทำให้ความทนทานของกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น
อ่า อ่าก็คือเราใหญ่แขนเดียวเลยแขนเดียวเลย
ใช่ครับแขนเดียวเลย
โอ้
<laughs> มันก็ต้องออกกำลังกายให้เท่าให้เท่ากันสองข้าง
สองนี่มีสอง อ๋อสองโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเราเล่นเกมมือถือ
ครับ
นะครับจริง ๆ แล้วกล้ามเนื้อที่เราจะใช้เยอะคือเกี่ยวกับข้อมือ
อ่า
อ่าทีนี้การไม่ว่าจะเล่นแบดหรือเทนนิสเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความแข็งแรง
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ใช่เพราะว่าเวลาเกิดการปะทะกล้ามเนื้อเราจำเป็นต้องฝืนไม่ให้ข้อมือมันสะบัด ซึ่งการฝืนตรงนี้มันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณแขนส่วนปลายตรงนี้
อืม ครับ
อาจจะทำให้เล่นเกมได้นานขึ้น